จะมาแนะนำแพ็คไส้เดือนส่งลูกค้าต่างจังหวัดรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตายสักตัวเดียว สวัสดีครับ ผมช่างเทคมิตรเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแพ็คไส้เดือนส่งลูกค้าต่างจังหวัด ล่าสุดเราส่งไปเชียงใหม่ สี่วันนะครับ สี่วันเต็มๆเลยครับ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตายสักตัวเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างหนึ่งนะครับ เราต้องเตรียมขุยมะพร้าวนะครับ สอง เทปกาว สาม กระสอบนะครับ สี่ ถุงพลาสติก ห้า เศษกระดาษนะครับ หก กล่อง เจ็ด จักรเย็บกระสอบครับ และไฮไลท์ของเราคือไส้เดือนครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแพ็คกันเลยนะครับ ขุยมะพร้าวนี้เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืน แช่ไว้เพื่ออะไร เพื่อลดสารแทนนินในขุยมะพร้าวนะครับ สารแทนนินมันจะกัดตัวไส้เดือน จะทำให้ไส้เดือนเราตายนะครับ เราต้องแช่ไว้ก่อนหนึ่งคืน แล้วเราก็พักไว้อีกหนึ่งคืน พักไว้ในร่มนะครับ หนึ่งคืนเพื่อให้เขาได้คายน้ำออกมา เราใช้ขุยมะพร้าวในการแพ็คนะครับ ไส้เดือนหนึ่งกิโล เราจะใช้ขุยมะพร้าวสองกิโลครึ่งนะครับ อันนี้ครึ่งกิโลนะครับ แต่เราจะเทใส่ก่อนนะครับนี่หนึ่งกิโลครึ่ง ใช้อีกหนึ่งกิโลนะครับ เราใช้สองกิโลครึ่งเพราะอะไร เพราะว่าเราเคยส่งไป เราใช้แค่ไส้เดือนหนึ่งกิโลต่อขุยมะพร้าวหนึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลครึ่ง อัตราการตายของไส้เดือนมีมากครับ ผมก็เลยลองเพิ่มเป็นสองกิโลครึ่ง ปรากฏว่ารอดนะครับ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ขุยมะพร้าวเราสองกิโลครึ่งนะครับ นี่นะครับสองกิโลครึ่ง พอเราได้ขุยมะพร้าวสองกิโลครึ่งแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเทไส้เดือนใส่เลยนะครับ ไส้เดือนของเราเป็นไส้เดือนพัน เอ เอฟ นะครับ หรือว่า African Night Crawler นี่นะครับหนึ่งกิโลนะครับ เราก็เทใส่ได้เลยนะครับ พอเราเทลงไปเสร็จนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมุดลงไปเอง มุดลงไปด้านล่างนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเย็บ ก่อนที่เราจะเย็บเนี่ยครับ เราต้องพับกระสอบเพื่อให้พอดีกับเสมอปากลัง เพื่ออะไรนะครับ เพราะว่า อ่าเราจะให้มีอากาศอยู่ด้านใน ถ้าเกิดว่า เรามาเย็บตรงปลายอย่างนี้ หรือมัดตรงปลายอย่างนี้ พอเราเอาไปใส่ในลัง กระสอบมันก็จะกดลงอย่างนี้ อากาศมันก็จะน้อยนะครับ หรือว่าที่ฟาร์ม พี่ๆไม่มี จักรนะครับ พี่ๆก็ใช้ cable tie cable tie จับอย่างนี้แล้วก็มัด รัดได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้น้องๆเขาออกมา แต่ที่ฟาร์มเราใช้เย็บ ใช้เย็บนะครับ นี่นะครับ พอดีกับ ลังแล้วนะครับ เราก็จะใช้จักรเย็บ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะออกมา แบบนี้นะครับ ไม่มีรูนะครับ ไม่มีรู ไม่มีรูนะครับ แล้วก็สวยงาม เราต้องซีลตูดกล่องทุกด้านนะครับ เพื่อไม่ให้ไส้เดือนออก เรียบร้อยนะครับ จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ส่วนด้านใน เราจะลองถุงพลาสติกก่อน เพราะว่า เพื่อน้องๆเขาคายน้ำมาเยอะครับ หรือว่าขุยมะพร้าวเรามีความชื้นมากเกินไป ตูดกล่องเราก็จะไม่เปียก แล้วก็จะไม่เสียหายนะครับ พอเราลองถุงพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ใช้กระดาษรองไปอีก หนึ่งชั้น เพื่อซับน้ำเขาอีกหนึ่งรอบ แต่ส่วนมากก็ไม่มีน้ำไหลหรอกครับ พอส่งไปให้ลูกค้า หลายเจ้ามากครับ น้ำก็ไม่เคยเปียกเลย เราลองเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็นำไส้เดือนที่เราแพ็คใส่กระสอบไว้ ใส่ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีจักรก็จะดีนะครับ เพราะว่า เราจะได้มีหูเชือกแบบนี้ เราก็จะเอาหูเชือกมาวางขอบลังนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อไม่ให้กระสอบเรายุบลงไปด้านใน ถ้าเราทำแบบนี้ น้องเขาจะมีอากาศได้มากครับ อัตรารอดก็จะสูงใช่ไหมนะครับ แล้วก็แพ็ค ปิดอย่างนี้นะครับ พอปิดเห็นไหมครับ ปลายเชือกเราก็จะอยู่ตรงนี้ ทั้งสองด้านนะครับ ปลายเชือกเรา พอเราซีลเสร็จนะครับ เราก็เอาชื่อที่อยู่ลูกค้า ติดในกล่องได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สี่วันไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสนใจสั่งซื้อ ไส้เดือน African Night Crawler หรือว่า เอ เอฟ นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ